สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เต้ พี ที บี สิบสาม เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เรามาหนีออกจากโรงพยาบาลที่เป็นพยาบาลชั่วร้ายนะครับ แต่เต้รู้สึกว่าเกมเขาอ่าเหมือนกับเขาทดลองหรือเปล่า เป็นโค้ดเบต้าหรือเปล่า พี่ก็ไม่เข้าใจนะ แต่พี่รู้สึกว่าคือเหมือนเกมเขายังมันยังไม่เสถียรน่ะคำว่ายังไงมันยังไม่สมบูรณ์ต้องใช้คำว่ามันยังไม่สมบูรณ์ดีกว่านะ มาถึงก็เหยียบ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่ามันยังไง แต่ก็งงๆเหมือนกันนะ เออคือแบบแมปและอีกอย่างอ่ะ ไม่ได้ว่า <laughs> ไม่ได้ว่าพื้นหาเกมนะครับ คือตัวละครอ่ะ ก็คือตัวละครของเรามันก็เป็นตัวละครของเราอยู่แล้วเนาะใช่ไหม แต่พี่รู้สึกว่าเวลามันกระโดดมันเหมือนคนเป็นโรคโปลิโออะครับ เป็นเหมือนคนใส่เฝือกอะซึ่งเหมือนคนกระโดดไปไม่ได้อะอะไรประมาณนี้ ถ้าเราเอาพูดถึงโรงพยาบาลนะ เหมือนกับคนอ่ะดูอ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งตายให้ดูก่อน พี่อยากรู้ว่ามัน save ติดไม่ติด เพราะว่าตอนเหยียบ save มันไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเราเหยียบ save แล้วอะครับน้องๆ อ่างั้นถือว่าเหยียบแล้วก็ save แล้วมั้ง เออพี่ก็ไม่เข้าใจนะอ่ะก็ลองไปดูนะครับ ก็ เออลงไปตาม map แผนที่เขาดูนะ อันนี้เหมือนเป็นห้องห้องอาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็ทางไปไม่มีก็มีตรงสีดำเนี่ยแหละนะอ่ะโอเคอ่ะผ่านมาแล้วครับ แล้วก็เอ่อแวมไพร์แน่ใจแวมไพร์ต้องชอบห้องนี้แวมไพร์อะไรก็ไม่รู้นะแปลอะไรก็ไม่รู้นะครับน้องๆเออพี่ก็ไม่มั่นใจนะก็ไปตามทางก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นอ่าน่าจะเป็นเม็ดยาเนาะอ่าเม็ดยาไปอ่ะ ตามทางเลยครับ แต่รู้สึกว่าพี่ไม่ happy อ่ะคือกระโดดมันเหมือนคนคนใส่เฝือกอ่ะน้องๆดูเป็นแข็งแข็งเป็น กระโดดแข็งเป็นไม้ไปเลยเป็นท่อนไม้โยนไปเลยนะ อันนี้ก็ลองเช็คก่อนนะครับ แต่พี่เต้มองไปข้างบนแล้วแหละเมื่อกี้นะ ก็น่าจะขึ้นข้างบนแหละเห็นปะนั่นน่ะทางรูนั่นน่ะ ก็คงใช่อ่ะงั้นขึ้นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่ใช่ค่อยโดดลงมาแล้วกันแต่น่าจะชัวร์แหละครับเอาน้องๆเอาเนี่ยทะลุมาแล้ว อ่าฮะไปกันต่อครับน้องๆเดินไปแบบโรโบคอปเลยนะ หุ่น อืม อ่าอันนี้ แต่เชื่อพี่เต้เชื่อเลยว่าเกมเขายังไม่สมบูรณ์แน่นอนเพราะมันยังเป็นเหมือนเป็นบั๊กด้วย <laughs> เออไม่ตายด้วยนะวิ่งลงมาเหยียบหนามเลยพี่เต้จมน้ำเออเหยียบหนามเลยเอาให้เออไม่ตายด้วยนะต้อง reset ตัวละครใหม่ครับ โอเคอ่ะขึ้นมาละ เจอไปแล้วนะหนึ่งดอกนะ <laughs> แต่ก็พยายามดูครับ เขาสร้างเกมให้เราเล่นเราก็ต้องลองเล่นนะครับน้องๆเอาให้จบ พี่เต้ละเอาให้จบอันนี้ก็น่าจะยากอยู่มั้ง เอามันกระโดดเป็นแข็งทื่อเลยแหละขอ แต่โดดบ่อยแล้วเต้นะอันนี้นะ อ่ะก็ผ่านผ่านนะครับน้องๆผ่านมาแบบมั่วๆงงๆเหมือนกัน อันนี้ยังไงโอ้โหอันนี้รู้สึกจะยากว่าโอ้ยเกือบนะมิมๆเลยนะ อีกนิดเดียวเองเมื่อกี้นะครับเกือบจะไม่รอดแล้วนะครับ แต่ห้องหนึ่งก็ได้อยู่นะ อืม ห้องหนึ่งก็ไม่ได้ยากมากนะ เอาจริงๆแล้วอะเนาะ แต่มันเสียแค่มันกระโดดเป็นแข็ง <chuckles> แข็งเป็นหินเฉยๆอะ อ่ะ เอามาห้องอะไรนี่ โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห อ๋อ อ๋อ ต้องล่วงจนได้แหละ คือมัน มัน มันกระโดดไม่ขึ้นน้องๆ เอาจริงๆแล้วไอ้ที่มันวิ่งผ่านเมื่อกี้เพราะมันวิ่งเร็วแล้วมันแคบมากกว่า พี่ยังไม่ได้กดกระโดดเลยนะเนี่ย อันเนี้ย <chuckles> ไม่ได้กดกระโดดอะ โอ้ย อันนี้ก็โอ้โห กระโดดเหมือน slow motion มาก แต่วิ่งเร็วทำไมก็ไม่รู้นะครับ กระโดดแบบ อืม อ่า อ่ะ ตั้งใจหน่อย ไปดู เต้ก็พยายามตั้งใจทุกเกมนะ แต่ในเมื่อมันยากอะ มันก็แบบก็ต้องทำใจ น้องๆ เอาไปเขาบอก good job นะ โอเค ถือว่าโอ้คุณเก่งนะ ประมาณนี้ใช่ไหม อะไรประมาณนี้ ทำได้ดีนะ เพียงก่อนที่เราจะกลับไปในโรงพยาบาลจริงอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คือออกไปทำไมอ่ะ ต้องกลับไปโรงพยาบาลจริง โรงพยาบาลปลอมเลย <chuckles> นาทีนี้ก็คงไม่กลับแล้วล่ะครับ ถ้าเจอพยาบาลน่ากลัวขนาดนี้ ใครๆจะกลับแล้วน้องๆ เอาไปต่อ วิ่งเร็วอีกแล้วนะ เมื่อกี้วิ่งเร็วยังไม่จบ อันนี้มาวิ่งเร็วภาคสอง โอ้ย เกือบเกือบลอยออกเลยนะครับ ไป เต้ก็ตั้งใจนะ เอาจริง อ่า เขาบอกว่านายคิดว่าจะหนีฉันไปได้เหรอ อ่า ไม่รู้หนีได้ไม่ได้ ไม่รู้ก็วิ่งไปเรื่อยอะครับ เกมมาทำให้มาวิ่ง ก็วิ่ง อ่า โอเค กระโดดไป กระโดดไปครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่นาทีกว่าๆเกือบห้านาทีนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าเกมจะจบไงอ่ะ เราก็ไปดูด้วยกันเนี่ยครับน้องๆ ไปดูด้วยกันเลย อ่ะ อันนี้ดีนะ ค่อยๆปีนขึ้นมาครับ อ่ะไป กระโดดลงไปใช่ไหม ตามทางอ่ะ ทางเขาบอกงี้ก็ต้องไปอย่างนี้แหละ ใช่ไหมล่ะ ดูทรงแล้ว โอ้โห ยากนะเนี่ย อันเนี้ย นับก่อน โดด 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 โดดไว้ก่อน ไป โดด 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 อืม เป็นไงล่ะ โปรปะล่ะ อันนี้อะไรเหมือนประหลอดวัดไข้ป่ะใช่ไหม ยาวๆใช่ไหม วิ่งต่อไปนะครับ กระโดดดึงๆ อ่ะ แล้วไงต่อทีเนี้ย อะไรอ่ะ อ่า อืม ไม่รู้ละ ยังไงอ่ะ แล้วไปไงต่อ ไม่มีแล้วเห็นป่ะน้องๆ พี่เต้บอกแล้วว่า <chuckles> เกมเขาไม่น่าสมบูรณ์ เราก็ยังจะเล่นมาเนอะ เออ มันไปไหนต่อไม่ได้ล่ะครับ ให้ไปไหนล่ะ เออ เนี่ยวิ่งชนแม่งเลยเนี่ย ไม่ได้น้องๆ ไม่ ไม่ผ่านแล้วครับน้องๆ เออ ไปไม่ได้เลยนะ อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรทั้งสิ้น โดดน้ำไปเลยอะ ใช่ไหม หรือไงไม่รู้อะ เออ ไปไหนไม่ได้ กระโดดขึ้นอะไรก็ไม่ได้ครับเนี่ยมันตันไปหมดแล้ว เออ เนี่ยอะ โดด โดดน้ำลงไปเลยไหม เอาไหม แต่เต้โดดไปแล้วตายเมื่อกี้แล้วไง ใช่ไหมล่ะ โอเคครับ คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ เกมยังไม่สมบูรณ์นะครับ น้องๆ เต้ดูนะ มันไปไม่ได้แล้วนะ โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆ ไปแล้ว